ผมสมบูรณ์ดวงดีทวีทรัพย์ ประธานชมรมตระกูลหวังเหลืองจังหวัดขอนแก่น และเป็นเจ้าของร้านสมบูรณ์สโตร์ และเจ้าของปั๊มน้ำมันชื่อว่าน้ำมันสมบูรณ์ และ ทำอสังหาที่ขอนแก่นและสารคามด้วยครับ ผมดีใจอย่างยิ่งที่วันนี้มาร่วมงานเปิด สถาบันกระแสพิวัตร ตลอด ชีวิต ผมพบกับคุณหมอมา 40 กว่าปี ทำให้ผมเรียนรู้จากคุณหมอหลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะ อาทิเช่น อันดับแรก คุณเรา เมื่อมีเงินแล้วจะต้องให้ชดใช้กับสังคมให้ช่วยเหลือสังคม เรามีแต่ให้กับให้ ก็มีเงินเข้ามารับกับรับอันนี้จุดที่หนึ่งนะครับ อันดับที่สองคุณหมอสอนว่าเราจะต้องดีกว่าเขาเขาก็จะดีกว่าเรา เราให้เขาหนึ่งนิ้วเขาจะให้เรา1 ฟุต คำว่าดีเขาดีเราก็คือประโยชน์ตรงนี้เอง โดยเฉพาะคุณหมอจะสอนผมว่า คุณเราจะต้องมีกตัญญูต่อบุคคลดี นะฮะแล้วก็ เมื่อมีโอกาสแล้วจะต้องเสียสละนะช่วยเหลือผู้อื่น ในวันนี้ที่มีโอกาสมาเปิด สถาบัน กระแสพิวัตรนี้ ผมดีใจมากๆว่าคุณหมอเนี่ยอายุถึง 88 ปีแล้ว มีโอกาส ทั้งชีวิตเลยช่วยเหลือสังคมตลอดโดยเฉพาะชกปิดทองหลังพระ ทำอะไรได้ไม่ใช่ว่าผมช่วยคุณดีนะอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่มี นะฮะ ไม่เคยว่า ทวงบุญคุณกับในกรหรือในขอปิดทองหลังพระตลอดอันนี้คือนิสัยของคุณหมอ ในวันนี้นี่ เปิด สถาบันกระแสพิวัตรนี่ผมเชื่อว่าชื่อเสียงของคุณหมอและต่อสังคมจะต้องยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่เพียงเฉพาะมูลพลขอนแก่นอาจจะไปถึงทั่วประเทศนะครับผมขอยินดีกับคุณหมอด้วยนะครับ
ครับผมก็สอบถามอีกนิดนึงครับคุณสมบูรณ์ครับทราบว่าคุณสมบูรณ์ได้บริจาคเงินเพื่อมาสนับสนุน การจัดตั้งสถาบันกระแสพิวัตรซึ่งกลับมาเป็นหนังสือตอนนั้นต้องสอบถามความคิดของ คุณสมบูรณ์ก่อนว่าตอนนั้นคิดยังไงหลังจากที่ได้มีการพูดถึงเรื่องของการตั้งสถาบันกระแสพิวัตรขึ้นครับ
พอผมได้ยินว่าคุณหมอ จะจัดตั้ง สถาบัน กระแสพิวัตรนี้ผมดีใจมากเลย ผมได้ยินข่าวนี้ผมขนลุกเลยนะครับนะ
อ่า
ผมบอกว่าไม่เป็นไร คุณหมอเนี่ยเป็นผู้ที่มีบุญกับผมมากเปรียบเหมือนคุณพ่อผมคนหนึ่งให้ผมช่วยอะไรมาเลยผมเต็มที่
อ่า
นะฮะที่นี่ทางนี้บอกว่าจะให้ผมทำหนังสือ ครบรอบ 88 ปีของคุณหมอ โอ้ผมตื่นเต้นมากเลยนะฮะบอกเอาเลยจัดการเลย เลยจึงมา มีวันนี้ที่ทำหนังสือครบรอบ 88 ปีให้กับท่านหมอนะครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณแทนสถาบันกระแสพิวัตรแล้วก็ผู้ที่รับหนังสือทุกคนแล้วก็ในนามของผู้อำนวยการสถาบันด้วยครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับครับ
โอเคครับโอ้ลืมรับเลยครับผม
โอเคครับครับ
ผมจะแยกย้ายกลับแล้ว
เราไม่ลืมเราไม่ลืม
ขอบคุณมากนะครับ